ศิริพร อำไพพงษ์ลงมือทาสีองค์พญานาคทางเข้าวัดป่าสว่างธรรมด้วยตัวเองค่ะศิลปินลูกทุ่งรุ่นใหญ่ขวัญใจคนไทยทั่วทั้งประเทศผู้เป็นเจ้าของเพลงฮิตไม่ว่าจะเป็นโบรักสีดำสาวนาคนจนปริญญาใจสาวสุรินทร์อยู่ในวงการมานานจริงๆค่ะมากกว่า30ปีแล้วแถมยังมีงานอย่างเรื่อยๆเรียกได้ว่าเป็นนักร้องรุ่นใหญ่ของประเทศที่การันตีได้ถึงคุณภาพจริงๆค่ะกับล่าสุดนี้แฟนๆท่านใดที่อยากจะร่วมปัจจัยในการสร้างรูปปั้นพญานาคเจ้าตัวโพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลว่าเริ่มงานทาสีกายปู่ย่าทางเข้าวัดป่าสว่างธรรมแฟนๆท่านใดอยากร่วมปัจจัยหรือมาช่วยแรงในการทาก็มาได้ที่วัดป่าสว่างธรรมในสถานการณ์แบบนี้ทำให้งานของบรรดาดาราศิลปินนักร้องนักแสดงในวงการต้องหยุดพักผ่อนไปรวมถึงนักร้องลูกทุ่งคนนี้เช่นเดียวกับพี่นางหรือศิริพร อำไพพงษ์ช่วงนี้งานคอนเสิร์ตของเจ้าตัวก็ต้องงดไปก่อนไม่มีผลงานเพลงแต่เจ้าตัวนั้นก็ทำกิจกรรมที่เกิดเป็นประโยชน์อยู่ดูแลวัดป่าสว่างธรรมซึ่งเป็นวัดที่พี่นางและผู้มีจิตศรัทธาช่วยกันสร้างวัดแห่งนี้พี่นางก็โพสต์ภาพขณะกำลังทาสีองค์พญานาคที่เป็นทางเข้าวัดซึ่งเป็นความมุ่งมั่นศรัทธาของนักร้องหมอลำชื่อดังความผูกพันของมนุษย์กับวังพญานาคที่สัมผัสได้กับตัวของนักร้องสาวที่วัดป่าสว่างธรรมหรือวัดศิริพรตั้งอยู่ภายในพื้นที่บ้านดอนกลอยตำบลดอนกลอยอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีห่างจากคำชะโนด50 กิโลเมตรนอกจากนี้ช่วงหลังๆพี่นางเองก็เริ่มห่างหายจากการร้องเพลงมาสักพักใหญ่และหันมาบูรณาการในเรื่องนี้ค่ะทุ่มเทแรงกายและแรงใจกับการลงมือทำในสิ่งที่ทำให้สบายใจจะเป็นยังไงมาชมกันค่ะ